มันก็ไม่เหมือนคนปกติที่เราสามารถที่จะยืนไปหยิบของมานั่งอยากนอนอะไรคือถ้าเกิดว่าเขาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แบบนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับอันนี้ก็
คะ อืม
ทำให้ไม่ต้องมีคนช่วยเข็นในืบาง
อ ม
อืม
กรณีหรืออย่าง
ค่ะ
ที่เขาไปซื้อของหรือไปทำงานเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับอย่างไปซื้อของเขาก็สามารถปรับยืนขึ้นไปหยิบของบนเชลฟ์ได้เอง
ค่ะ
อืม
หรืออย่างไปทำงานเนี่ยจะยืนคุยกับ
อืม
ผู้ร่วมงานเนี่ยก็เหมือนกับเขาเป็นคนปกติเขาก็
อืม ค่ะ
จะไม่รู้สึกว่าเขาแตกต่างจากคนอื่นเท่าไหร่
อ๋
ครับ
ครับ
อนะคะ
อ๋อก็เลยทำให้มันสามารถมีความสามารถหลากหลายเลยสำหรับ
ค่ะ
STANDY ตัวนี้
ครับ
ยืนก็ได้แต่ยืนเนี่ยก็ยังสงสัยนะเออยืนเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะใช่ไหมฮะ
นะคะ นี่
ครับ
ค่ะ
ยืนจะเป็นยังไงแล้วนอนเอ๊ะมันจำเป็นหรือเปล่าเออ
ทำยังไง
นอนก็ได้ครับ
วันนี้ นอนก็ได้
<laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ
นะ
ก็เผื่อแบบว่า
ก็คือจริงๆก็ใช้ชีวิตอยู่บนเก้าอี้เลย
เหนื่อยง่วง
ครับ
<laughs> แทบไม่
นะ
ครับ
ต้องไปไหนเลย
ครับ
นะคะอยู่บน STANDY ได้เลย
ครับ
เออ
ค่ะ
ก็เผื่อในกรณีอย่างเช่นเรานอนอยู่กับที่นอนแล้วเราจะปรับขึ้นรถอย่างเงี้ยครับแล้วก็รถปรับนอนอยู่เราก็สามารถจะ
ครับ อ๋อ
ยกตัวขึ้นมาบนรถแล้วค่อยปรับอีกทีเพื่อืมาเป็นนั่งแล้วค่อยเคลื่อนที่แล้วค่อยปรับ
อ ม
เหมือนเวลาเขาเคลื่อนย้ายผู้
ยืน
อ๋อ
ป่วย
ใช่ครับ
ค่ะ
จากเตียงหลักเนี่ยไปเตียงที่จะเข็นไปห้องอื่นๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะย้ายเตียงอย่างงี้อันนี้ก็คือปรับ
ครับ
อืม
เก้าอี้ให้นอน
ครับ
ค่ะ
แทนที่จะต้องลงมาก่อนแล้วค่อยมานั่งเก้าอี้
ใช่ครับแทนที่จะต้องให้
ค่ะ
อ๋อ
คนอุ้มถ้าเขาสามารถจะใช้แขนได้เนี่ยเขาก็สามารถจะพยุงตัว กระเถิบไปขึ้นรถเองได้
อ๋อ และการปรับ
อืม
ให้เป็นให้เคลื่อนไหวให้ยืนให้นั่งให้นอนแบบนี้ค่ะเขาจะต้องใช้หลักในการใช้มืออะคะในการปรับ
ใช้มือครับ
ค่ะ จะเป็นยังไงคะเป็นปุ่มเป็น
อ๋อเราก็จะมีปุ่มเป็นจอยสติ๊ก
จอยสติ๊กให้
แล้วก็มีปุ่มครับจอยสติ๊กก็เป็นปรับความเร็วเคลื่อนที่เลี้ยวซ้ายใช่ครับ
ค่ะ ปรับความเร็วได้ด้วยความเร็วนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ถ้าสูงสุดก็ประมาณ12กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก็คิดว่าก็เร็วเพียง
อืม
เออก็
พอ
โอ้
เร็วนะ
<laughs> ครับ
เออนะ
เร็วนะเนี่ย 12 กิโลเมตร
เคลื่อนที่ได้ทันใจจริงๆ
ครับ
ใช
อาจารย์คิดไปถึงเรื่องของการลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยด้วยป่ะครับ
่ ค่ะ
กำลังคิดว่าจะพัฒนาต่อครับ
เออ
สำหรับให้สามารถรถเข็นคนพิการสามารถลงบันไดได้
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
แล้วเจ้าตัว STANDY นี่เขารับน้ำหนักได้สูงสุดสักเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ120 กิโลกรัมอะครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าคนที่แบบน้ำหนักเยอะหน่อยก็สามารถที่จะ
อืม
ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ ค่ะนี่
อืมฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องของฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยต้องไปดูพี่
ค่ะ
ครับ
บีมครับ อยากเห็นหรือยังครับ
อยากเห็นแล้วค่ะว่าเขาจะแบบว่าดีขนาดไหน
งั้นเราไปดูดีกว่าไหม นี่นะฮะเอามาเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
อ่า
นี่
นี่มาแล้ว
นี่ โอ้โหนี่นี่นี่นะฮะ
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับ
เชิญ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 เข้ามาตรงนี้ได้ไหมเข้ามาตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะเวลาถอยนี่มีเสียงด้วยเหรอหรืออะไรอะ
เอาเวลาถอยมีเสียงครับ
มีไฟถอยด้วย
มีเสียงด้วยอะเหมือนรถเลยอะภาษา
ครับ
อ่
นี้ตีดตีดตีดอย่างเงี้
าเดี๋ยวผมขยับตรงนี้ให้ผมขออนุญาตยืนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
ย นี่
ครับ
นะฮะพิธีรวัตรนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นทีมในการผลิต ในการคิดด้วยไหม
ครับ ก็ผมเป็นนักศึกษาผู้ช่วยอาจารย์ในการผลิตครับ
มาไปเป็นผู้ช่วย
อ๋อ
แล้วก็เป็นผู้ทดสอบแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้ครั้งนี้
อันนี้เดินได้นะฮะเดินได้นะฮะ
<laughs>
เดินได้ครับ
จริงๆเดินได้นะคะ
เดินได้นะครับ <laughs>
เป็นพรีเซนเตอร์เฉย
เป็นนักศึกษาเออดูหน้าตาเขาเนี่ยพี่บิม
ค่ะ
เออ
นี
ก็
่
มันน่าจะมีอะไรดีๆเล่นเยอะนะ
ครับ
พี่ธีรวัฒน์นะทำอะไรได้บ้างไหนโชว์หน่อยสิ
ใช่ค่ะ อัน
ก็
อ่ะโชว์หน่อย
อันนี้ก็คือปรับยืนได้ครับ
อันนี้เป็นปุ่มอยู่ด้านข้างอะนะ
ปรับยืนปรับยืนนะฮะ
ครับ
ครับปรับปุ่มด้าน
ค่ะ
ปุ่มด้านข้างใช่ไหม
ข้าง
ใช่
ไหนลองดูเลยครับลองดูเลยฮะ
เออ นี
ทำอะไรได้บ้างโช่ว์เลยนะครับ
อ๋อต้องกดค้างเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
จะได้แล้วแต่ว่าเราจะเอาตำแหน่งไหนก็กดค้างไว้
ใช่ครับ
อ
เลย
ครับ
ืม เอ๊ะอาจารย์นพดลฮะเขา
นี่
ครับ
เคลื่อนที่ด้วย
มอเตอร์ครับเป็นมอเตอร์
มอเตอร์เหรอครับ
อ๋อ
DC ครับ
อืม
ก็บังคับ
ใช้ไฟจากแบตใช่ไหมฮะ
ใช้ไฟแบตเตอรี่ครับเป็นแบตเตอรี่แบบชาร์จได้ครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยน้องไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าผมจะ
นี
หาทาง่นะเออนะอ้าวอ้าว
อ๋อ
ครับ
เขาต้อง
อ๋อเก๋มากเลยอ่ะ
เดินมานิดนึงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ได้ไหมได้ไหม ฝึกควบคุมนาน่ไหม
นี
อืมประมาณ2-3 วัน
เยอ๋อ
2-3 วันเองเหรอแปลว่าชอบเล่นเกมเหรอฮะ
สองสามวันเอง
<laughs> ชอบมาก
โอ้โห
แต่ว่ามันจะไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ
ไม่ยากครับ
เออ
อืม
ก็แค่บังคับจอยสติ๊ก
ไม่ยากไม่ยาก
อ่ะเด็กเด็กขอลองหันอีกข้างได้ไหมคะให้กล้องได้
เองครับ
อ่า
เห็นปุ่มด้านข้างว่าปุ่มตรงนี้ มันคือควบคุมอะไรบ้างอะคะเนี่ยเมื่อสักครู่ปุ่มสีน้ำเงินตรงกลางด้านบนเนี่ยคือให้ยืนใช่ไหม
นี่นี่นี่ นี่นะ อ่ามาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ นี่นะครับ
ครับ
อ่ะตรงกลางเมื่อสักครู่ที่น้องปรับ
ยืน
ก็คือตัวปุ่มนี้จะควบคุมตัว
อ่า
actuator หรือตัวมอเตอร์ที่ใช้ปรับยืนมีทั้งหมด3ชุดฮะ
อืม สามชุด
ใช่
สีแดงคือ
สีแดงคือขึ้นลง
ขึ้นลงโอ้ขึ้นลงได้ด้วยเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
ครับ
เพื่อประโยชน์อะไรจริงๆการขึ้นลงเนี่ยหมายถึงว่าจะเอื้อมหยิบของอะไรเงี้ยเหรอ
อันนั้นก็มีส่วนฮะหรือแม้แต่
ครับ
การ ลุก จากเตียงขึ้นบนรถเงี้ยมันก็อาจจะมีระดับที่แตกต่างกัน
ครับ อ
ค่ะแต่ละคนความ
ก็อาจจะต้องมีกา
ืม
สูงไม่เท่ากัน
รปรับขึ้นลงได้
อื
อ
ม
ครับ
ืม
อืมอืม
ส่วนปุ่มสีน้ำเงินนี่จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับปรับเบาะนั่ง
อืม
ก็คือตัวเบาะกลางเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ เพื่อให้เอียง
อ๋
มากน้อย
อ๋
อ
ขึ้นอยู่กับปุ่มสีน้ำเงินส่วนปุ่ม
ออ่า คืออันนี้ท่านี้จะนอนได้ด้วย
ใช่ครับ
พอยืนตรงเสร็จปุ๊บปรับนอนได้ด้วย
ใช่ครับ
อืมฮึแล้วก็
ปุ่มสีดำนี่ก็จะเป็นปุ่มของพนักพิง
อืมพนักพิงจะเอนมากเอนน้อย
ฮะ ใช่ครับ
อย่างนี้นะครับ
เหมือนรถยนต์เลยอะค่ะ
อ่า เออเหมือนไหม
<laughs> ใช่
นะฮะ อย่างตัวมอเตอร์ควบคุมเนี่ยนะครับต้องคิดต้องพัฒนาไหมครับอาจารย์นพดลฮะ
อ๋อคือในขั้นตอน step แรกเนะครับเรายังใช้มอเตอร์ที่ นำเข้ามาเอ้ยไม่ใช่ก็คือนำเข้ามาครับ เพราะว่า
ค่ะ
เรายังไม่ได้คำนึงถึงในการพัฒนาในการสร้าง
ครับ
อืม
คือเรา
อืม
คำนึงถึงในการสร้างตัวรถก่อน
ค่ะ
ครับเพราะว่า ในบ้านเราเนี่ยไอ้การพัฒนา พวกมอเตอร์ ราคามันค่อนข้างสูงเพราะว่าเวลาที่เราจะ
อืม
อ่า พัฒนาแล้วเพื่อไปขายเนี่ยตลาดบ้านเรามันยังเล็ก
ค่ะ
งั้นถ้าเราไปนำเข้ามันจะถูกกว่าแต่
อ๋อ ค่ะ
อืม
จริงๆว่าถามว่าคนไทยทำได้ไหมจริงๆก็ทำได้แต่ต้นทุนก็จะสูงกว่า
ทำได้ ต้นทุนสูงนะคะ
ครับ
แต่ว่าอย่างการดูแลรักษา STANDY ตัวนี้ค่ะดูแลรักษายากไหมคะหรือว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนแบตอะไรยังไงไหม
อ๋อก็ไม่ยากอะครับ
ค่ะ
ก็
อืม
ตัวมอเตอร์นี่ก็อายุการใช้งาน เกิน10 ปีอยู่แล้ว
อืมนะคะ
นะครับก็มีแค่ตัวแบตเตอรี่ก็ตามอายุการใช้งานของมัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นแบตเตอรี่แบบชาร์จได้
นี่เลย
อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ในตามมาตรฐานรถยนต์ไฟฟ้าก็คือป้องกันการระเบิดการ short circuit
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยนะคะไม่มีปัญหาแน่นอนนะ
ก็ปลอดภัยครับ ครับ
อืม
พี่วานอยากลองเล่นใช่ไหมคะดูหน้าตาแบบนี้
ไม่ครับผ
อุ้ยเบาๆเบาๆ
มคิดว่าผมคงจะลองเล่นได้ลำบากนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ดูดูถ้าเอา
<laughs> ไม่ยากครับ
ดูยากเหรอะคะ
นิ่งๆนะนิ่งๆนะนิ่งๆนะเออนี่
ครับ
เออ
ซึ่ง
นี่
แน่นอนเรื่องการพัฒนาตรงไหนยากสุดอาจารย์
ช่วงการออกแบบโครงสร้างครับ
ค่ะ
โครงสร้างเลยฮะ
ครับเพราะว่า
อืม
เราต้องคำนึงถึง จุดศูนย์กลางของมวล
ครับ
ในการยืน
อืม
นะครับในการ เคลื่อนที่เพราะว่ารถ STANDY เนี่ยเราปรับยืนได้ใช่ไหมฮะพอการเคลื่อนที่เนี่ย
ครับ อืม
เราก็ต้องป้องกันไม่ให้มันล้ม
ฮะ
นะฮะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อใช่ครับ
อืม ต้อง balance ด้วยนะต้องสมดุลด้วยนะครับ
นะครับงั้นก็
ค่ะ
อืมแต่จริงๆก็ปรับยืดสูงลงต่ำได้นะฮะ
แล้วก็ใช้เว เนี่ยอย่างที่น้องทำอยู่เนี่ยขึ้นลงได้
ครับ
เออ
เลยค่ะเห็นว่านำไปโชว์ในงานวิศวกรรม57มาด้วยใช่ไหมคะที่จัดขึ้นเมื่อประมาณสิ้นเดือนก็คืออาทิตย์ที่แล้วเองที่ไปมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการไปงานนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ก็ มีผู้สนใจมากครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีโทรมาสอบถามแล้วก็ อยากจะให้ พัฒนาแล้วก็อยากจะแบบ ถามว่า <laughs> จะขายหรือเปล่าแต่ตอนนี้
อืม
จะขายเข้าไปใช้หรือว่าจะขายเพื่อเขาจะเอานำเอาเทคโนโลยีไปผลิต
เพิ่ง ตอนนี้มีผู้ประกอบการติดต่อมาก็
ค่ะ
2 ราย
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเ
อ๋อ
อืม
พราะว่าเราก็อยากจะพัฒนาให้มันดีมากกว่านี้ให้รูปลักษณ์สวยงามมากกว่านี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย มีการวิจัยอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่วิจัยออกมาเนี่ยจะต่อยอดจะสนับสนุนไปขนาดไหนฮะ
ครับ จริงๆเราก็อยากให้มันพัฒนาไปถึงในเชิงพาณิชย์
ครับ
เพราะว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะได้สามารถจะนำไปใช้งานได้จริง
ครับ
ครับ
อืม
อืม อันนี้ใครคิดบ้างฮะอาจารย์
อืม
ก็ในทีมงานผมก็มี4คนนะครับมีดรดอนอิสรากร
ครับ
ครับก็เป็นอาจารย์ที่ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมการวัดและควบคุม
อืม
แล้วก็อาจารย์สองเมืองนันทขว้าง
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีตัวผมนะครับแล้วก็มี
ครับ
ดรเกษมสุขเสพศิริสุขนะครับอยู่ที่วิทยาเขตชุมพรสาขา
ครับ อืม
อืม
วิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ระดมความคิดกันนานขนาดไหนคะกว่าจะเสร็จสิ้นออกมาเป็น STANDY ตัวนี้
ก็ประมาณ1 ปีอะครับ
1 ปีด้วยกันเลย
อืม
ครับ
นะคะ
คือที่ถามเรื่องของราคานะฮะว่าตัวเนี้ยทั้งหมด250,000นี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลของการลองผิดลองถูกมาด้วยหรือเปล่าหรือว่าจริงๆต้นทุน
อ๋อ คือถ้าลองผิดลองถูกก็อาจจะมากกว่านี้
ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าต้นทุนจริงๆเนี่ยตอนนี้ประมาณ250,000แต่ว่าถ้าเราผลิตในปริมาณมากๆราคามันก็อาจจะถูกลงมากกว่าครึ่งก็ขึ้น
อืม ครับ
อืม
อืม
อยู่กับจำนวนการผลิต
ครับ
ครับ
ค่ะเนาะคงจะใช้แบบเงินทุนแล้วก็ต้องใช้สมองในการคิดเยอะมากเลยเนาะ
ใช่
ครับ
กว่าจะออกมาได้อย่างเนี้ยค่ะพี่วาม
สบายไหมครับพี่ธีรวัฒน์ครับ
สบายมาก
สบายมากตอนนี้ไม่เดินแล้วนะ
จริงๆคน เออคนปกติธรรมดาก็ใช้ได้นะ
ได้ครับ
ใช้ได้
ได้
ค่ะ
นะ
ได้
ได้ครับ
เออก็มันทำอะไรก็ได้อะ
นี่ สะดวกมากค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะสะดวกมาก
ดูแบบว่า
การบังคับควบคุมเนี่ยเท่าที่ผมเห็นก็คือใช้จอยสติ๊กเหมือนจอยสติ๊กอยู่อันเดียวนะครับหลักๆเลยเดินหน้าถอยหลังนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
กดเดินหน้าก็
ก็ไปข้างหน้าครับ
เดินหน้า กดถอยหลังก็ถอยหลังและตัวต่างๆพวกนี้เนี่ยเป็นตัวมีมันบอกอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นปุ่มเปิด
ครับ
ปุ่มปิดฮะ
อืมมีเปิดปิด
แล้วก็ เป็นปุ่มเพิ่มลดความเร็ว
อ๋อ
เท่านั้นเอง
อ๋อ
สามารถเพิ่มลดความเร็วได้จากตรงนั้นเพราะว่าเรากำลังคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดผู้สูงอายุถ้าใช้ความเร็วแบบที่น้องใช้เมื่อสักครู่เนี่ย
ใช่
ครับ
อาจจะเร็วไปได้ใช่
ครับ
หรือว่าบางที
ไหมคะ
ใช่
เจอใครเดินตัดหน้า
ค่ะ เอ้ย เร่งเร่ง
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เร่ง
ส่งเสียงเตือนครับ
แต่
เอาตกใจ
<laughs> เสียงเตือน
นึกว่าจะไปเร่งแบบว่าสู้เขาไม่ใช่นะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็
อ่ะ
มันต้องคิดอะไรต่อไหมครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังคิดเรื่องระบบความปลอดภัยอะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับก็อาจจะมีการป้องกันการชนเหมือนใน
อืม
อืม
รถยนต์เลยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะพอมีวัตถุมาอยู่ข้างหน้าอาจจะลดความเร็วหรืออาจตัดการทำงานของมอเตอร์เพื่อไม่ให้เกิดการชน
ค่ะ อ๋อโอ้ นี
หรือการถอยห่ลังอะไรเงี้ยครับแล้วก็ป้องกัน
อืม่ ครับ
การตกหลุมอะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ยครับกำลังคิดอยู่
อืม นี่ถ้า
ครับ
อุ้ย
อย่างนี้ถ้าสมมติคนที่สนใจเอาไปเนี่ยการเรียนรู้มันยากไหมอาจารย์การเรียนรู้การใช้มันยากไหม
ไม่ยากเลยครับอย่างที่
ค่ะ
น้องธีรวัฒน์บอกเนี่ย
ครับ
แค่2วันแต่จริงๆถ้าใครเคยเล่นเกมมาใช้จอยสติ๊กเนี่ยครับผมว่า
ค่ะ
อืม
ไม่ถึงชั่วโมงไปแล้วครับ
อ
พี่วามลื
ม
แป๊บเดียวครับ
องไหมคะ
พี่บีมฮะ
<laughs>
ผู้หญิง ท้องอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ฮะ
ได้ครับปลอดภัยครับเรามีระบบ safety ครับ
เออเชิญเลยครับพี่บีมครับมาให้พี่บีมลองมันใช้ได้นานไหมครับอาจารย์ฮะ
ป้องกัน
ทำไมคนอย่างนี้
ชาร์จแล้วได้ประมาณ6-8ชั่วโมงครับ
วันนี้ชาร์จมาเต็มฮะ
อ่ะอ่ะ
เต็มครับเต็มครับ
ชาร์จเต็มครับ
ลองได้ครับลอง
ช่างเป็นพี่ที่น่ารักมากเลยอ่ะ
แบตเต็มให้พี่บีมได้เต็มที่ฮะ
ลองเลยครับ
เดี๋ยวผมจะดูให้พี่บีมครับพี่บีมไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ นะคะพี่วามค่ะ
อืม
เพราะไหนๆก็ ช่วงนี้นี่ก็จะได้ไม่ต้องเดินเยอะเมื่อยใช่ไหม
ครับ
ใจเย็นๆนะครับเอาเร็วเร็วช้าสุดนะฮะเร็ว
ตรงนี้กันครับ
ค่ะ
ช้าสุดนะฮะ
แหม
ไม่ต้องรัดก็ได้
คาดนะครับคาดนะครับ
คาดก็ได้
ค่ะ
ครับ
คือจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าจริงๆเครื่องมือถ้าหากเรียนรู้
โทษนะครับ
มีแต่ด้วย
การใช้เนี่ย มันจะปลอดภัยคือค่อนข้างปลอดภัยเลยนะ
ค่ะ
โทษนะครับ
ครับเพราะเขาคิดมาให้แล้ว
มีแต่ด้วย
ครับ
นะครับ
ค่ะ เริ่มยังไงดีคะ
ถอยหลังกันก็ได้ครับ
พี่ธีรวัตรสอนเลยนะครับ
อ่า
อ่า
นะ
เริ่มจาก
ถ้าเกิดว่า
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวากัน
ถอย
ก่อนนะฮะ
นะเลี้ยวขวาก็โยกขวาครับ
เอออ่าอ่า
เลี้ยวขวายกขวา โยกนิดเดียว
อ๋อ
เออเออเออ
ครับเบา
เออเอ้ยเอ้ย
โยกนิดเดียวแล้วก็กลับนะครับเหมือนขับรถอ่ะพี่บีม
เอ้ย
ๆครับแล้วก็เดินไปข้างหน้า
เออ
เออ
ครับ
ไปเลยเต็มที่เลยฮะเต็ม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ที่เลยฮะเลี้ยว
ซ้าย
เดี๋ยวนะ
ซ้ายฮะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
ครับ
เห็นไหม
เออหนุกดีอะค่ะเดี๋ยวนะ
ครับ
อ่ะจอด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 หันหน้ามาทางนี้ก่อน จอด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 
<laughs> เลี้ยวมาเลยก็ได้ครับเลี้ยวมาเลยก็ได้
เฮ้ยเร็วไปหรือเปล่า
<laughs> หมุนได้ครับหมุนได้
อ่า
เริ่มหนุกอะเนี่ย
ครับ
เออเริ่มหนุกแล้ว
อ๋
เลี้ยวซ้าย
อ่าพอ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 ด้านข้างไว้ด้านข้างไว้อ่ะนอนนอนนอนสอนปรับนอนหน่อยนะฮะ
อ อ๋อ เดี๋ยวนะยก
ปรับนอนก็กด
พี่บิม
อันไหนยกอันนี้เหรอ
ครับ
ปรับเบาะเลยก็ได้ครับปรับนอนเลยก็ได้อัน
นี้
ปรับนอน
นั้นยก
ปรับนอน
ปรับนอน
ครับ
เออเห็นไหมคุณแม่อยากจะพักผ่อน
อ๋อเออ เอ้ยสบายอะพี่วาว
เออปรับนอนเดี๋ยวมีหมอนให้มีหมอนให้นอนทับมาเลยเออนี่
ครับ ครับ
นะ
แค่นี้ก่อนละกัน
นอน
อ่ะแล้วก็ลงอย่างนี้อันนี้กลับ
อ่าฮะ
ครับ
อันนี้นอนลอง
มาแล้ว ถ้าจะยืน
ลองปรับยืน
ยืนทำยังไงคะ
ถ้ายืนก็
ปุ่ม
ปรับ
อันนี้อ๋อ
สีน้ำเงินครับปรับยืนเลยครับ
ปรับยืนมันก็จะยืนขึ้นมา
ครับ
เฮ้ย
เออ
แล้วก็
อ่านี่เอ็นหน่อยอ๋อ
เอนไปพร้อมกัน
อ่า
จะได้แบบว่า นี่
อ่า
เออเอ้ยหนุกดีอ่ะ
เออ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 
ครับ เหมือนเล่นเกม
เออ
ค้าง
เลยครับ
เห็นไหม
<laughs> ใช้งานง่าย
เหมือนเล่นเกม อาจารย์
นั่นเลย
ลุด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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คล่องไหมครับอาจารย์ฮะ
อืม
เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวผมจะติดให้
คือขาพี่บิมใหญ่นะฮะใหญ่นิดนึง โอ้ย นอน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 
ช่วยน้องนิดนึง
นอนนอน
อ่า
พิงหัวมาเลยนะฮะ
เฮ้ยแต่ขอนอนไว้เลยได้ป่ะ
ได้โอ้นี่จะสบายเกินไปแล้ว
นอนสระผมเลยครับ
พี่ธีรวัฒน์ครับเอากลับขึ้นมาได้แล้วฮะ
เดี๋ยวนะเขาพยายามอยู่พยายามอยู่
เขาจะไม่ทำงาน
แบบ
นะ
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอออ่ะ
แบบ
ปรับขึ้น
เดี๋ยวนะ นี่ปรับลงมา
นี่พี่บิมไปกดปุ่มอะไรเขาเนี่ย
สงสัยเขาบอกว่าไม่เหมาะกับคนน้อง
เปิดไปเปิดนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
นี่มันดับอยู่ครับมันดับอยู่ฮะ
ต้องค้าง
อ๋อ
ตะกี้
อ๋อไปเดิน
ผมแอบไปปิดไฟมันนะฮะ
เปิด
แบบ
พี่ว่ามันไปแกล้งน้องอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดนะ
พี่ว่ามันไปแกล้งบีมอะค่ะ
เดี๋ยวนะจะ
เดี๋ยวนะครับโทษที
ไม่พี่บิมไม่ คือ
นั่นไง
ตะกี้พี่บิมไปกดแรงไป ไม่เป็นไร
อ่ะพี่ว่าลอง
โทษทีครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ
เราลองอย่างนี้แล้วกัน
ลุกได้ไหม
เดี๋ยวตรงนี้กันก็ได้ครับ
เอานี้ออก
เออ โอเคค่ะเอาตรงเท้า
โทษที
ไม่เป็นไรครับ
นิดนึง นี่ไง
เดี๋ยวตึ้งเดี๋ยว
ผมดูแลพี่บิมเต็มที่ฮะ
โอเคอยู่
ตึ้งลองปรับเลย
เชิญเดี๋ยว reset
ค่ะ เดี๋ยวให้แก้แป๊บ
เดี๋ยวให้
เครื่องอีกทีนะครับ
หนึ่ง
reset เครื่องก่อนครับ
reset เครื่องอีกทีนะฮะ แล้วก็เข้ามาเลยนะครับพี่ธีรวัฒน์ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตสดๆเลยนะฮะ
นี่ อ่านิด
ครับ
คือ
หน่อย
เห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยคือ
ค้าง
ค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยการทดลองอะไรต่างๆเนี่ย
อยู่มันค้างเลย
ใช่ค่ะ
บางทีมันก็เกิด error อะไรขึ้นได้เพราะว่า
กดไม่ออก
ครับ
แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ
เออ
เพราะอะไรฮะเพราะเราจะได้รู้ปัญหาแล้วก็เราจะได้
ใช
ใช้ไม่ได้
แก้ไขมัน่
ค่ะ
ครับ
เพราะวันนี้มันเป็นช่วงของการวิจัย
มี
ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ
นะฮะ
เหมือน
วิจัยที่แบบมีประโยชน์มากๆต่อ
เออใช้ไม่
ใช่
คนแบบ
ได้เลย
ผู้สูงอายุเองหรือว่าคนที่เป็นคนพิการนะคะทำให้เขา
เหมือนมันกดค้างไปเลย
อืม
มีแบบ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบ
ครับ
เหมือนต้องให้คนอื่นดูแลอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานึกถึงใจเขาใจเรานะเราก็คงจะที่จะอยากแบบใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปสามารถที่จะแบบยืนขึ้นมาคุยกันแบบระดับเดียวกันได้โดยที่ไม่ต้องแบบ
อืม ครับ ใช่
ครับ
เงยหน้าคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
นะคะ
ซึ่งจริงๆ เรื่องของการคิดต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆเพื่อคนแก่กับเพื่อคนพิการเนี่ยจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ได้มีความคิดเพื่อบุคคลทั่วไปอย่างงี้บ้างไหมครับอาจารย์
เราก็มีอย่าง
โครงการวิจัยต่างๆเนี่ย
มีฮะแล้วก็มีอย่างอื่น อย่างพวก เรื่องเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนาเหมือนกัน
ครับ
อย่างเช่นตอนนี้เราก็มีแอปพลิเคชัน
อืม ครับ
ที่ไว้ในการตรวจ โปรตีนในปัสสาวะ
ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยโรคไต
อืม
อ
ครับ
ครับก็เพียงใช้พวกกล้องจากมือถือ
ืม
อือฮึ
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะก็ แล้วก็เก็บน้ำปัสสาวะมาแล้วก็ทำการ ถ่ายรูป นะครับแล้วก็สามารถดูได้ว่า
ค่ะ
ความผิดปกติของไตอันนี้
อือหือ
ครับ
เราก็มีหรือว่าทำตอนนี้ที่ทางทีมวิจัยเราทำเราก็จะมีเครื่องอุ่นเลือด
อืม
ใช้ในห้องผ่าตัด
อืม
ครับ
นะคะ
ครับ
โอ้
เยอะแยะมากมาย
ก็
คือโครงการนี้จะอยู่ในส่วนของวิศวกรรมชีวการแพทย์
เลย ค่ะ
นะ
จริงๆก็คือเผอิญผมอยู่ที่สาขาวิศวกรรมการวัดและควบคุมอะครับ
อืม
แต่ว่าก็ทำหลายๆอย่าง
อืม ครับแต่ทุกฝ่ายต้อง
ครับงานวิจัย
มาร่วมมือกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะอย่างอาจารย์สองเมืองเนี่ย ท่านเก่งไปก็ในเรื่องเห็นว่าครั้งที่แล้วท่านก็ออกแบบใช่ไหม
หุ่นยนต์ครับท่านสองเมือง
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็จะเก่งหุ่นยนต์
นั่นน่ะสิฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็ทุกฝ่ายต้องมาร่วมมือกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ อาจารย์ก็ครั้งหน้าอาจารย์กำลังมีแนวโน้มจะคิดถึงเรื่องตัวอื่นๆอีกไหมฮะว่าจะออกแบบอะไรต่อ
คือตอนนี้ที่เราทำอยู่เดี๋ยวจะย้อนกลับไปอีกอันหนึ่งก็คือไอ้แอปพลิเคชันที่ทำ
อ๋อ
ตรวจไอ้โปรตีนในปัสสาวะอะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทำร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์
อื
อ๋
ครับ
ม
อ
แล้วก็ตอนนี้เรามีโครงการวิจัยทำ คัดกรองผู้ป่วย ที่ เป็นโรคเบาหวานแล้วขึ้นตาครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เพื่อช่วยคัดกรองเพื่อป้องกันที่คนไข้เนี่ยจะตาบอด
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ช่วยหมอเนื่องจากปัจจุบันจักษุแพทย์เนี่ยมีปริมาณไม่เพียงพอ
นะคะ
ครับ
ในการรักษาของ
อืม
คนไข้อะครับ
อืม
ค่ะ
งั้นก็เราก็จะปัจจุบันเนี่ยหมอก็จะดู ไม่ทันนะก็จะใช้ให้คนให้เจ้าหน้าที่เทคนิคเนี่ยมาช่วยคัดกรองตอนนี้เราก็ใช้
ครับ โอ้
เทคโนโลยีการประมวลผลภาพหรือ Image Processing นะครับ
ครับ
มาช่วยในการคัดกรอง
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าสำเร็จแล้วยังไงเชิญรายการเราอีกนะครับนะฮะอาจา
<laughs>
ได้
รย์นะฮะ
ยินดีครับ
ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นโอกาสคือเนื่องจากว่าอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะฮะก็มีกลุ่มอาจารย์ที่เป็น
ยินดีครับ
ตัวกลางอยู่เป็นสื่อกลางอยู่ในการคิดในการทำแต่มีนักศึกษาที่ได้เรียนที่นี่ด้วยเนี่ยจากหลายคณะเข้ามาเรียนรู้ได้มาปฏิบัติได้มาทำได้มาร่วมกันคิดด้วย
ครับ ครับ
นะครับ จริงๆแล้ว เปิดรับทั้งหมดเลยไหมครับทุกคณะเลยสำหรับ คนที่เข้ามาเรียนที่พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
คือที่สถาบันเราก็มีหลายคณะนะครับ
ครับ
มีคณะ วิศวะมีสถาปัตย์
ครับ
มีคณะเกษตร
ค่ะ
อืม
อุตสาหกรรมการเกษตรครุศาสตร์อุตสาหกรรม
ครับ อืม
บริหาร
ครับ
ครับแล้วก็มี วิทยาลัยนวัตกรรม
ครับ
ครับก็มี วิทยาลัยนานาชาติ
ครับ
ก็สอนมีโลจิสติกอะไรพวกนี้ก็เยอะครับที่สถาบันเราเปิดหลายสาขา
อืม ก็ถือว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับสำหรับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
นะคะ ค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีนวัตกรรมอะไรดีๆเพื่อที่จะทำให้นะคะ
นะฮะ
ในเรื่องของผู้สูงอายุเองก็ตามผู้พิการหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยน่ะทำให้คุณภาพชีวิตของทุกๆท่านดีขึ้นนะคะต้องเรียนเชิญมาอีกครั้งด้วยนะคะแล้วก็น่าภูมิใจมากๆเพราะว่าเป็นฝีมือของคนไทยล้วนๆเลยค่ะ
ครับ เรื่องของการ ครับ ครับวันนี้ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลมณีรัตน์นะครับอาจารย์
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ค่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับโน่นนะฮะ STANDY นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกนะฮะเดี๋ยวขอไปลองบ้างนะฮะ
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวลองดูค่ะช่วงหน้านะคะเรากลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายมาเฉลย
ครับ
SMS กันแล้วก็จะมาเปิดบ้านเปิดใจของคุณแอดคาราบาวด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
อืม
ใจให้จดจำที่นี่เมืองไทย
อนาคตคนไทยจะเป็นอย่างไร